สวัสดีนะคะ วันนี้คุณแม่จะพาไปหาน้องลีซอตอนเช้าๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ น้องลีซอยืนรออาหารนะคะ น้องตกงานไม่ได้ทำงาน รอกินอาหารอย่างเดียวนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านสวัสดีค่ะ น้องลีซอรออาหารอย่างเดียวนะคะ ถ่ายไม่ค่อยเป็นนะคะ ทุกท่านค่ะ ฝากน้องด้วยนะคะ น้องตกงานมาจากหาดใหญ่ค่ะ น้องรออาหารจากทุกท่านที่เมตตาเข้ามานะคะ วันนี้ลีซอตื่นเช้า ฝนซาซาหน่อยค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณสักหน่อยจะพาไปหาน้องลำไยที่อยู่ในป่าค่ะ น้องลำไยนอนในป่านะคะ เพราะว่า ที่นี่สำหรับลีซอค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน น้องยืนรอกินอาหารอย่างเดียวค่ะ ในสภาวะไปสมัครงานไว้แล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ น้องเป็นช้างที่เชื่อง ไม่ดุ อยู่กับน้องมา10 กว่าปีแล้วค่ะ น้องเริ่มเติบโตขึ้นแล้วนะคะ ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้อง น้องเขารออาหารอย่างเดียวไม่ร้องไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะ ได้ก็กินไม่ได้ก็คือไม่กินยืนรอยืนอดอย่างเดียวค่ะ <laughs> 3ต้นแป๊บเดียวนะคะ นี่ค่ะอาหารที่ไว้ให้น้อง ฝนก็ตกค่ะ หาอาหาร ที่ FC ท่านส่งมา ก็ได้1คันรถนะคะ บริเวณที่น้องอยู่นะคะ ข้างๆคอกวัว มีวัวเป็นเพื่อนค่ะ ถ้าฝนไม่ตกวันนี้ก็จะออกไปอยู่กับพี่ลำไยค่ะ แต่คงไม่หยุดละมั้งมันพรำๆอยู่นะคะฝนนะตอนนี้ <laughs> รออาหารอย่างเดียวรออาหารกินจุด้วยนะคะแต่เขากินไม่เลือก ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นต้นหญ้า หรือหญ้าที่วัวกินเขาก็กินได้หมดนะคะ น้องเป็นช้างที่กินง่ายอยู่ง่าย ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ ฝนเริ่มพรำๆลงมาอีกแล้ว น้องคงได้อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะดูแล้ววันนี้ ว่าจะเอาไปหาพี่ลำไยก็คงออกไปไม่ได้ละค่ะฝนตก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะใครที่เข้ามาแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาดูแลน้องที่มีส่วน ช่วยในเรื่องอาหารน้องนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ รออาหารรอให้ส่งให้อย่างเดียวค่ะ น้องสมัครงานไว้แล้วไม่รู้เขาจะรับน้องหรือเปล่า ไปหน่วยงานไหนเขาก็บอกว่าเต็ม ฝากน้องด้วยนะคะดูแลน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะจากใจคนเลี้ยงช้างค่ะ ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมดูแลน้องด้วยนะคะฝากน้องด้วยนะคะน้องตกงานมาจากหาดใหญ่ณตอนนี้หญ้าสักต้นก็ไม่มีมีแต่ซื้อหาซื้อเขาอย่างเดียวนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากดูแลน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่วยบริจาคอาหารมาให้น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ